เราจะมากินตามสัญญานะครับ นี่ดู เป๊ปซี่เหี้ยเนี่ย นะ
เออข้าวต้มมัด
เดี๋ยวเราราดน้ำจิ้มลงไป มาดู ราดลงไปเลยครับ มันจะท่วมป่าวะ ราดไปเลยครับ ราดให้หมดครับ มาท่านผู้ชม กล้องจับตามอง คำแรกจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวและกินไปพร้อมๆกัน
มันจะแสบปากไงหรือบ้าง อืม
โอเคสวัสดีครับ อยู่กับรุ่งอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะมา ทำไม
ทำอะไรนะ
เราจะมากินตามสัญญานะครับ นี่ดูเป๊ปซี่เหี้ยเนี่ย นะ
เออข้าวต้มมัด
โอเค ทุกคนก็ คลิปที่แล้วที่ผมลงไปนะครับ ก็เป็นเราไปหาใช่ไหม
อืม
เห็ดหินนะครับผมก็อาจจะมี ชาวโคราชที่รู้จักหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ
เออ
ก็เท่าที่ผมไป search ดูใน YouTube มาก็มีแต่คนโคราชที่ทำคลิปกินเห็ดแบบนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยกินรสชาติ
สั่งได้ใช่ไหม
เห็ดนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูในคลิปนี้เลยนะครับ จะมารีวิวเลย ว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะครับ ว่า มันอร่อยไหมมันอร่อยจริงไหมนะครับ
บอกวิธีทำเขาด้วยวิธีล้างเห็ดอะ
โอเค อันนี้นะครับ เห็ดที่ผมเห็นไปเก็บมานะมันจะมีแต่ดินมีแต่อะไรนะครับ เพราะมันอยู่กับตามพื้นดินเนาะ เราก็ต้องไปล้างก่อน ล้างกี่น้ำวะหมด ล้างแบบหลายน้ำเลย
ล้างคลุกน้ำแล้วก็ลวก
จนกว่าจะสะอาดนะครับท่านผู้ชม ก็นั่นแหละ จนได้มาเป็นเมนูหน้าตาแบบนี้มาดู นะครับ
ดูน้ำจิ้มก็รู้แล้วว่าอร่อยแค่ไหน
นะครับแล้วเราจะราดน้ำจิ้มลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็ตักกินได้เลยนะครับ มันอาจจะคล้ายๆยำนะครับผม นั่นแหละ อร่อยเลย บอกเลยมันจะแบบยังไงหรอมันเหมือนอะไรวะกึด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 
เห็ดหูหนู
มันเห็ดหูหนูอะทุกคนท่านผู้ชม นะครับ แต่มันจะอ่อนกว่านะครับ รสชาติมันก็
มันกัดแล้วมันเหมือน30 กีบอะเนาะ คืออะ
แต่มันอ่อนกว่าไง
อืมมันไม่เหนียว
นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปกินพร้อมๆกันเลยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับก้าวสู่ 10,000 Subscribe กันนะครับผมไป โอเคนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการราดน้ำจิ้ม ซีฟู้ดนะครับ ที่พวกเราทำไปเมื่อกี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวขอแก้เขินก่อน ผมใส่ชุดเดิมกางเกงเดิมนะครับ เนื่องจากเพิ่งกลับมากรุงเทพเมื่อ ตี 2นะครับ แล้วก็ตื่นเช้ามาก็ ผมมาถ่ายคลิปเลยยังไม่ได้อาบน้ำด้วยนะครับผม <laughs> อย่าว่ากันนะครับไปเดี๋ยวเราราดน้ำจิ้มลงไปมาดู ราดลงไปเลยครับ มันจะท่วมป่าวะ ราดไปเลยครับ ราดให้หมดครับ คนได้เลยครับ คนเลยครับผม คนเลยครับ
คนให้เข้ากัน ยึดโจ้ สีอืม
โคตรน่ากินเลยท่านผู้ชม มา
ดูดูดู อืม
โอเค กลิ่นหอมสดชื่น
อร่อย
มาท่านผู้ชมกล้องจับตามอง คำแรกจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวและกินไปพร้อมๆกัน
มันจะแสบปากไงหรือบ้าง อืม เป็นไงครับทุกคน
โคตรอร่อยโคตรนัวเนี่ย น้ำจิ้มสุดยอด ดู ไอ้มันจะได้กินไหมเนาะเนี่ย ดู
อืม น้ำลายแตกเลยสัตว์
รสชาติ ถือว่าจัดจ้านอยู่พอสมควรนะครับท่านผู้ชม ส่วนเรื่องแบบของ รสชาติของเห็ด นะมันจะจืดๆแต่ว่า เคี้ยวมัน เนาะ มากล้อง ครับขอใกล้ครับ อร่อยจัดนะครับท่านผู้ชม อ่ะตากล้องกิน
ไม่
กินแล้วบอกเขาว่าเป็นยังไง กล้องถ่ายเห็นคุณอ่ะโอ้ถ่ายจะอันนี้เลย กล้องกิน
อืม
เป็นไงรสชาติ
มันก็อร่อยอ่ะ น้ำจิ้มมันจะมีกลิ่นมะกรูดเนาะ มันจะเข้ากัน
สุดยอดครับสุดจัดบอกเลย เป็นเมนูของชาวโคราชนะครับหรือว่า มีที่ไหนกินกันบ้างนะครับ มีไหม
เขาอาจจะกินแต่เขาไม่ได้เรียกเห็ดหินไงเนาะมั้งใช่ไหม
ไม่รู้อะ
ไม่รู้กัน
ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ แต่ส่วนมากผมลงคลิปนี้ไปไม่ค่อยมีใครรู้จักนะครับ อร่อยจริง
หิวก็ ทักแชทมาได้นะส่งไป
ไม่ต้องเก็บมากินเอง
รู้ละ
นานๆทีจะได้กินนะครับผม
อร่อยมากโอ้ย
เออ
เผ็ด
กล้องมา
อ่ะดูวิธีเคี่ยว
อร่อยจัด
นั่งกินโคตรชิล
อืม เผ็ด ลำพริกไปเมื่อกี้ คลิปนี้ได้กี่นาทีอะ 4โอเค มันกินที่จะมันจะวะ
กินให้หมด
เพราะไม่ให้มันกิน
อืม
วะเก็บไว้ โอเคครับท่านผู้ชมก็คลิปนี้ก็ นี่แหละอย่างที่รสชาติที่ผมรีวิวให้ดูนะครับถ้าใครได้ลองแล้วผมว่า มันทำให้อยากกินอีกอ่ะ มันไม่เบื่อนะครับก็ ตอนนี้ผมเริ่มปวดขี้แล้วนะครับ <laughs> ผมปวดขี้ตั้งแต่ก่อนถ่ายคลิปอีกนะครับผมก็ คลิปนี้ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับมารีวิวให้ดูเฉยๆนะครับว่ารสชาติของเจ้าเห็ดหินเนี่ยเป็นยังไง นะครับตอนนี้ก็เหลือ
ปอนหนึ่งครับ
ฮะ
ปอนหนึ่ง
นะไอ้มอนยังอยากกินต่อเลยอร่อยไม่บอกใครเลยทีเดียวเชียว
อืม
โอเคตอนนี้เรากินเสร็จสับเรียบร้อยนะครับก็คลิปนี้จะสั้นๆหน่อยต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับไปสู่ 10,000 Subscribe เช่น จุดหมายเดิมนะครับผม 10,000 Subscribe และเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ไปต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ นะครับและดูไปเรื่อยๆนะครับผมก็ ต้อนรับสู่รุ่งอีกแล้วอย่างเป็นทางการด้วยนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยนะครับไปพูดไปมานะครับมาสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า
จุ๊บ